ขั้นตอนการรับใบประกาศนียบัตร ขั้นตอนที่หนึ่ง อาจารย์ประจำแถวจะให้สัญญาณในการเตรียมตัวขึ้นสู่เวทีรับใบประกาศ สัญญาณการหงายฝ่ามือขึ้น ให้นักศึกษาลุกขึ้นจากเก้าอี้ สัญญาณคว่ำฝ่ามือ นักศึกษาโค้งทำความเคารพท่านประธาน และหัวแถวนำเดินออกไปตั้งแถว การเดินนั้นให้นักศึกษาสไลด์จากเท้าซ้ายไปเรื่อยๆ ขั้นตอนที่สอง สังเกตที่พื้นจะมีจุดสีแดง เป็นจุดแสดงการยืนในแต่ละจุด เพราะฉะนั้นในการเดินของนักศึกษาจะต้องเหยียบจุดทุกจุด จุดที่อยู่บนพื้นจะมีสองลักษณะเช่นกัน จุดแรกคือจุดธรรมดา จุดที่สองคือจุดกากบาท จุดกากบาทหมายถึงจุดการโค้งคำนับ ทุกครั้งที่นักศึกษาเจอจุดกากบาท ให้นักศึกษาทำการโค้งคำนับพระบรมฉายาลักษณ์ ขั้นตอนที่สาม ให้นักศึกษาคนแรกยืนบนแท่นสีแดงตรงหน้าท่านประธาน เพื่อรอฟังการขานชื่อก่อนเข้ารับใบประกาศ เมื่อจะเข้ารับใบประกาศ นักศึกษาทำความเคารพท่านประธาน เดินเข้าไปรับใบประกาศ ลักษณะในการเดินจากก้าวซ้าย ก้าวขวา และชิดซ้ายตามลำดับ ยื่นมือขวารับใบประกาศ มือซ้ายแนบลำตัว พร้อมกับดึงใบประกาศมาแนบที่หน้าอก นักศึกษามาถึงจุดรับใบประกาศ ให้ใช้มือขวารับใบประกาศ โดยสังเกตที่มือขวาจะจับที่มุมขวาของใบประกาศ ดังตัวอย่างตามภาพประกอบต่อไปนี้ เมื่อรับใบประกาศจากมือท่านประธานแล้ว ให้นำใบประกาศมาแนบไว้ที่หน้าอก การเดินถอยหลังจากการรับใบประกาศ จะต้องถอยให้ถึงเครื่องหมายกากบาทที่ทำไว้ โดยถอยออกมาสามก้าว ในลักษณะก้าวขวา ก้าวซ้าย และชิดขวาตามลำดับ โดยนักศึกษาที่รับใบประกาศแล้ว จะต้องรอทำความเคารพพร้อมกันกับคนที่รอรับใบประกาศ และหมุนขวาเดินลงเวที มือขวาถือใบประกาศ มือซ้ายแนบลำตัวตลอดเวลา ขั้นตอนที่สี่ ลักษณะการเดินเข้าที่ นักศึกษาต้องเดินสไลด์จากเท้าซ้ายไปเรื่อยๆ เมื่อแถวของนักศึกษามาครบทุกคนแล้ว อาจารย์ประจำแถวจะให้สัญญาณในการทำความเคารพท่านประธานก่อนจะนั่ง โดยการคว่ำฝ่ามือ ให้นักศึกษาทำความเคารพท่านประธาน เสร็จแล้วให้นักศึกษานั่งลงบนเก้าอี้อย่างสำรวม ขั้นตอนการรับใบประกาศนียบัตรที่ไม่ถูกต้อง ตัวอย่างที่หนึ่ง การรับใบประกาศนียบัตรที่เข้าใกล้จนเกินไป สังเกตดูนักศึกษาที่แขนยาว ลักษณะแขนจะงอไม่สวยงาม ตัวอย่างที่สอง นักศึกษาที่เข้ามารับไกลจนเกินไป กรณีนักศึกษาที่แขนสั้น สังเกตว่าเหมือนคนยืนตกปลา ไม่เหมือนกับการเข้ารับใบประกาศนียบัตร ตัวอย่างที่สาม การจับใบประกาศนียบัตรที่ไม่ถูกต้อง ตัวอย่างที่สี่ การโค้งทำความเคารพที่ไม่พร้อมกัน ทั้งนักศึกษาที่รับใบประกาศนียบัตรแล้ว และนักศึกษาที่กำลังจะเข้ารับใบประกาศนียบัตร ตัวอย่างสุดท้ายคือตัวอย่างที่ห้า การเดินสไลด์ที่ไม่ถูกต้อง เพราะในลักษณะของการเดินนั้น นักศึกษาต้องเดินสไลด์จากเท้าซ้ายถึงจะเป็นการเดินที่ถูกต้องและถูกวิธี